สวัสดีค่ะ พบกับโบนะคะ วันนี้เนี่ยตอนแรกเราจะไปทะเลหัวหินกัน แต่ว่าทีมงานเนี่ยพามาซื้อแว่นกันแดดถึงลาดกระบัง ไม่รู้ว่าทำไมแว่นอันนี้ถึงใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าจะมีแว่นอันไหนที่โบใช้ได้บ้างไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับผมเองครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไงให้เจ้าของร้านแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ได้ครับทิติพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อบิ๊กนะครับ เป็นผู้ดูแลเว็บไซต์ FIRSTFRAME แล้วก็เจ้าของร้านเนี่ย
ร้านเนี่ยจำหน่ายสินค้าอะไรบ้างเนี่ย
สินค้าหลักๆของเราก็จะเป็นกรอบแว่นสายตาแว่นกันแดดนะครับ ที่เราขายดีเลยก็จะมี Ray-Ban แล้วก็ Oakley ฮะ
ยังไงเดี๋ยวช่วยพาทีมงานกับท่านผู้ชมเนี่ยชมสินค้าที่มีอยู่ในร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ เริ่มจากทางนี้แล้วกัน ตัวนี้เราโชว์แว่นกันแดด Ray-Ban ครับ จริงๆ Ray-Ban มีโชว์อยู่ในร้านเนี่ยทั้งหมด100กว่าแบบ แต่ว่าสินค้าในเว็บเนี่ยเราลงไว้500กว่าแบบ ตรงนี้เป็นกรอบแว่นสายตา Ray-Ban ครับ ในเว็บไซต์ก็มีอยู่ประมาณ200กว่าแบบ เราโชว์ก็ได้ประมาณเท่านี้100กว่าแบบในร้าน ซึ่งเวลาถ้าลูกค้ามาถึงร้านแล้วอยากดูรุ่นอื่นสีอื่น เราก็สามารถเปิด iPad ให้ลูกค้าดูได้ แล้วก็หยิบตัวจริงมาให้ลูกค้าลองได้ครับ รุ่นนี้จริงๆมีหลายสีครับเราจะเปิดให้ลูกค้าดูใน iPad ตัวนี้เป็นรุ่น RB 3537ครับ เราก็ใช้ iPad เลย
เปิดสินค้าเลยใช่ไหมคะ
First Frame เลย ในช่องค้นหาสินค้าครับอยู่ด้านข้าง เราก็พิมพ์รหัสไปได้เลย สินค้าก็จะขึ้นมาว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้ก็มีสินค้าทั้งหมด 5 สีครับ ถ้าอยากดูสีไหนเราก็จะหยิบจากในสต็อกมาให้ลูกค้าดู เพราะว่าตัวที่โชว์เนี่ยเรายังไม่สามารถโชว์ได้ครบทั้งหมดทุกสีทุกแบบ ถ้าจะดูภาพสินค้ามากขึ้นเนี่ยเราก็กดเข้าไปดูได้ สินค้าตัวหนึ่งจะมีรูปประมาณ3มุม4มุมนะครับที่เราถ่ายไว้ แล้วก็
เราถ่ายภาพสินค้าเองเลยใช่ไหมคะ
ตัวนี้เราถ่ายภาพสินค้าจริงเลย ซึ่งเราถ่ายเองก็จะมีภาพหลายมุม ในนี้ก็จะบอกรายละเอียดสินค้าอยู่ด้านบนด้วยว่าเฟรมสีอะไรเลนส์อะไร แม้กระทั่งแหล่งผลิตด้วย ตัวนี้บอกน้ำหนักด้วยครับ สินค้าทุกตัวเรามีใบรับประกันของบริษัทให้ อย่างแบรนด์นี้ของ Ray-Ban เนี่ยก็จะประกัน2ปี 24 เดือน ให้ลูกค้าได้มั่นใจ
ก็คือวันนี้เนี่ยที่โบมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมาตามหาแว่นค่ะจริงๆจะไปหัวหิน แต่ว่าทีมงานบอกว่าร้านแว่นเนี่ยต้องมาที่ลาดกระบังต้องมาร้านนี้เลยกันแดดได้หรือเปล่าอ่ะ
ครับ อันนี้ ต้องทาครีมกันแดดแล้วก็ใส่นะ
อ๋อ ต้องทาครีมกันแดดที่เลนแว่น โอเคค่ะก็คืออยากจะให้คุณบิ๊กเนี่ยช่วยแนะนำโบนิดนึงโบอยากมีแว่นกันแดดไปทะเลสวยๆอ่ะช่วยแนะนำหน่อยว่าตัวไหนจะเหมาะกับโบอะไร
ครับ ได้ฮะ จริงๆ อย่างรูปหน้าคุณโบเนี่ยทรงรีหน้ารูปไข่
หน้าเรียว
หน้าเรียวสามารถใส่ได้เกือบทุกทรงเลยที่ชอบ เป็นทรงกลมก็คนที่หน้ามีโหนกแก้มหรือว่ามีมุมเยอะเนี่ยฮะใส่ทรงกลมก็จะช่วยให้หน้าดูมนขึ้น แต่ต้องดูด้วยว่าถ้าหน้ากว้างเกินไปกว่ากรอบแว่นแล้วเราใส่ทรงกลมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ ถ้าบางคนที่หน้ากว้างนะครับอาจจะต้องใส่ทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆเพื่อที่จะปิดความกว้างของหน้า อย่างบางคนถ้าหน้ากว้างเนี่ยอาจจะต้องใส่แว่นแนวนี้ฮะแนวที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมกว้างๆอย่างนี้
อันนี้เรามีลูกค้าออนไลน์ด้วย คือลูกค้าเขาก็ไม่ได้มาจับมาเห็นตัวจริงอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
เราทำยังไงอะคะให้ลูกค้าออนไลน์เขาซื้อแว่นจากร้านเราได้เลย
เราต้องระบุขนาดของ แว่นให้ชัดเจน ถ่ายภาพสินค้าพยายามให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงสินค้าได้มากที่สุดชัดเจนแม้กระทั่งน้ำหนักแว่นเราก็ชั่งบอก ขนาดแว่นก็เราบอกความละเอียดเป็นมิลลิเมตร ตั้งแต่ความกว้างของหน้าแว่น ความสูงเลน ระยะห่างระหว่าง2เลน ความยาวขาแว่น เราก็ระบุไว้ละเอียดเลย
ทุกท่านคะเราได้แว่นที่ถูกใจกันไปแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะยังสงสัยว่าถ้าไม่ได้มาถึงร้านแบบโบเนี่ยอยากจะซื้อแว่นออนไลน์จะทำยังไง จะซื้อได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปถามคุณบิ๊กเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ คุณบิ๊กคะโบใส่อันนี้แล้วมันเป็นยังไงบ้างเข้ากับหน้าไหมเอ่ย
ครับก็ ดูดีครับเหมาะครับจริงๆแว่นทรงกลมเนี่ยเวลาเราดูจากหน้าตรงนะครับก็อย่าให้หน้าเกินแว่นมาเยอะฮะคนหน้ากว้างใส่แว่นกลมอาจจะไม่เหมาะนอกจากจะชอบจริงๆก็ใส่ได้
เหมาะใช่ไหมคะ อันนี้เกินหรือยัง
<laughs> อันนี้ยังไม่เกินฮะกำลังพอดีครับ
อ๋อยังไม่เกินนะคะอันนี้ค่ะโบมาถึงร้านแล้วเนี่ยโบลองได้
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ลูกค้าอย่างที่เขาซื้อบนเว็บไซต์เนี่ยเขาไม่ได้ลองอย่างเงี้ย เรามีวิธีทำยังไงให้เขาเหมือนกับได้ใส่สินค้าจริง
ก็ในหน้าของภาพสินค้าเนี่ยเรามีภาพแว่นหลายมุมแว่นบางรุ่นเนี่ยก็จะมีภาพของคนที่ใส่แว่นให้ดูด้วยว่าใส่แล้วลักษณะเป็นยังไงเป็นตัวอย่างแล้วก็เราก็พูดถึงขนาดของสินค้าไว้อย่างละเอียดหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตรเลยหน้ารีวิวของลูกค้าเนี่ยลูกค้าบางท่านก็มีถ่ายรูปส่งมาให้ดู
เป็นตัวอย่าง ลูกค้าใหม่ก็เข้าไปชมรีวิวของลูกค้าเก่าได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างแว่นนะคะมันเป็นแว่นแบรนด์เนมราคามันก็เหมือนอาจจะมีราคานิดนึงคือลูกค้าเนี่ยคือเขาซื้อผ่านเว็บไซต์เขาไม่ได้เห็นคุณบิ๊กตัวจริงอย่างเงี้ยค่ะคุณบิ๊กมีวิธีทำให้เขากล้าซื้อได้ยังไงอะคะ
อย่างแรกเลยเราก็ต้องให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในร้านเราก่อน ร้านเราเนี่ยเราจดเป็นบริษัทจำกัด ชื่อบริษัท FIRSTFRAME ประเทศไทยจำกัด แล้วก็สินค้าในร้านเราเนี่ยมีแบบให้เลือกเยอะมาก ถ้ารวมสินค้าหลักของเราเนี่ยเฉพาะ Ray-Ban กับ Oakley แว่นกันแดดแว่นสายตามีมากกว่า 1,500 รายการ พูดได้ว่าใน 1 สาขาเนี่ยร้านเรามีสินค้ามากที่สุดในประเทศไทย บริษัทเราเนี่ยมีที่ตั้งชัดเจนที่เราลงไว้ในรายละเอียด ในหน้าจัดส่งสินค้าเองก็ด้วยครับ เราส่งของมาแล้วมากกว่า 3,000 รายการมีรหัสพัสดุ
ได้เลย
มีใบเสร็จค่าจัดส่ง และในหน้ารีวิวของลูกค้าเนี่ยก็เป็นลูกค้าที่ซื้อสินค้าไปแล้วจริงๆมารีวิวครับ
รีวิวแบบไหนเนี่ยมันถึงจะดีต่อร้านแล้วก็ดีต่อลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าของเราด้วยค่ะ
รีวิวจากลูกค้าจริงครับดีที่สุดมันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็สื่อสารให้ลูกค้าคนอื่นได้เข้าใจว่าร้านค้านั้นเป็นยังไง
อืม รีวิวที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ควรจะมีทั้งภาพว่าลูกค้าได้ซื้อสินค้าไปจริงๆอาจจะเป็นใบรับประกันสินค้าที่ระบุรายละเอียดแล้วอยู่พร้อมสินค้าเลยมีภาพสินค้าครบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ๋อ รีวิวเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งดีด้วยไม่ดีด้วยอันนี้คุณบิ๊กมีวิธีจัดการกับลูกค้าที่อาจจะไม่พอใจหรือว่ามีไม่ส่งผลดีต่อร้านเนี่ยมีบ้างหรือเปล่าเอ่ย
จริงๆรีวิวดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็มีปนกันไปเราก็ดูจากรีวิวของที่เทพเพทำไว้ซึ่งระบบรีวิวของเทพเพเนี่ยมันเป็นเฉพาะลูกค้าที่ซื้อสินค้าจริงมารีวิวได้ถ้าคนอยู่ๆจะมารีวิวเนี่ยจะไม่ได้เราก็จะมาอ่านดูว่าลูกค้าคอมเมนต์อะไรไปบ้างติตรงไหนเราก็จะปรับปรุงพัฒนาในจุดนั้นให้ดีขึ้นก็มีทั้งดีและไม่ดีปนกันแต่ส่วนใหญ่ร้านค้าเราได้คะแนนรีวิวเนี่ย4ขึ้น5ขึ้น
อืม ก็คือ อ่า
4 ถึง 5รีวิวใน Facebook เนี่ยคนทั่วไปสมัครได้และไม่จำเป็นต้องซื้อก็มารีวิวได้
ก็คือเป็นอีกหนึ่งข้อดีของรีวิวที่เป็นมาจากระบบจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ
แล้วสำหรับที่ใครอยากซื้อออนไลน์น่าจะสงสัยกันแล้วว่าขั้นตอนวิธีส่งวิธีแพ็คเนี่ยเขาทำกันยังไงเดี๋ยวเราให้คุณบิ๊กพาไปชมดีกว่าค่ะไปค่ะ
ครับได้ครับ
ขั้นตอนการแพ็คนะครับก่อนอื่นเราก็จะเช็คของก่อนครับว่าแว่นตัวนี้มีตำหนิตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าแว่นเบี้ยวหรือเปล่าครับหลักๆเราก็จะดูเลนส์ดูขาแล้วก็ดูสีของแว่นนะครับว่าเลนส์มีรอยไหมหรือว่าขาแว่นข้างไหนเบี้ยวสูงต่ำกว่ากันเราก็จะปรับให้ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าจริงๆกล่องของแว่นเนี่ยมันมีบรรจุภัณฑ์ของแว่นมาอยู่แล้วซึ่งเป็นตรงนี้ก็ปกป้องกันการกระแทกได้ในระดับหนึ่งแล้ว
ป้องกันได้แล้วชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้กล่องของแว่นอีกใบหนึ่งกล่องอันนี้ไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่แต่ว่าเราก็จะหุ้มกันกระแทกอีกรอบครับหุ้ม bubble อีกรอบปกติแล้วเราห่อใช้กล่องขนาดที่มันใหญ่กว่าแว่นนิดนึง
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างแข็งแรงแล้วไม่ได้โดนเหยียบทับจริงเนี่ย
เหยียบทับจริงเนี่ย
แว่นข้างในไม่เสียหายแน่นอนครับ
แล้วเห็นมีใบอันนี้มาด้วยนี่คือเป็นใบอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นใบรับประกันครับจะให้กับแว่นทุกตัวที่เป็นสินค้าตัวที่เราขายอยู่ปกติแล้วเราก็จะกรอกรายละเอียดประทับตาร้านแล้วก็ส่งให้พร้อมกับสินค้าเลย
อ๋อ แล้วการรับประกันของร้าน FIRSTFRAME เนี่ยอันนี้ไม่ทราบว่ามีการรับประกันในรูปแบบไหนบ้างอะคะ
ครับ ตัวนี้เรารับประกันตามนโยบายของบริษัทผู้ผลิตครับ
อ๋อบริษัทเลยเนาะ
เวลาจะเคลมทางเราค่อนข้างสะดวกและง่ายลูกค้าติดต่อกับเจ้าของร้านโดยตรงแล้วเราส่งกับบริษัทโดยตรงโดยที่ขั้นตอนน้อยและเคลมไวครับ
โอเคค่ะถ้ามีปัญหาก็คือมั่นใจได้เลยว่าแป๊บเดียวได้ของ
ใช่แล้วทางร้านก็ยังมีบริการเรื่องอะไหล่แว่นตาด้วยเป็นอะไหล่แท้เลยของ
อ๋อ
Ray-Ban ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ขาแว่นน็อตแว่นแป้นจมูกหลายๆรุ่นครับทั้ง Ray-Ban Oakley เป็นบริการอะไหล่แท้
ก็คืออ๋อเห็นการแพ็คไปแล้วเนี่ยชักอยากจะเห็นการเก็บสินค้าของร้าน FIRSTFRAME แล้วสิไม่ทราบว่าพาทุกคนไปชมได้ไหมเอ่ย
ครับ ได้ครับ
โอเคค่ะไปกัน
ตรงนี้เป็นสต็อกของเราครับที่เราเรียงอยู่เป็นบางรุ่นที่ขายเยอะๆ
หยิบได้ง่ายหน่อยเนาะ
ฮะ ใช่ครับด้านนี้ก็เป็นห้องสต็อกรวมทั้งแว่นกันแดดและแว่นสายตาตัวไหนขาดไปเราก็จะไปดูสต็อกข้างบนเพื่อที่จะลงมาเติม
ของเยอะมากเลย เท่าที่เห็นนี่ยังไม่หมดนะคะมีอีกค่ะ
แล้วก็มีทำระบบสต็อกลงในคอมเพื่อที่จะเช็คของด้วยใช่ตัวไหนหมดแล้วก็ลงมาเติมแล้วก็สั่งของได้
อ๋อก็คือเช็คได้ง่าย เป็นทั้งแว่นแบรนด์เนมหลากหลายแบรนด์ขนาดนี้นะคะแถมยังบริการดีสุดๆเนี่ยชักจะสงสัยแล้วสิว่าทีมงานบอกให้มาที่นี่บอกว่าราคาดีจริงๆเนี่ยมันถูกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามคุณบิ๊กดีกว่าค่ะแล้วโบสงสัยนิดนึงค่ะว่าทำไมแว่นร้านแว่น FIRSTFRAME เนี่ยถึงขายถูกกว่าที่อื่นได้อะค่ะ
ก็ในออนไลน์เนี่ยค่าใช้จ่ายในการขายเราต่ำกว่าทั้งในเรื่องของค่าเช่าพื้นที่ค่าจ้างพนักงานขายครับทำให้เราตัดตรงนั้นออกไปแล้วก็เป็นผลประโยชน์ให้กับลูกค้าที่ได้ซื้อของในราคาต่ำกว่า
อ๋อ วันนี้เราก็ได้มารู้จักกับร้าน FIRSTFRAME นะคะร้านค้าที่มีสินค้าหลากหลายแถมบริการดีใส่ใจลูกค้าสุดๆวันนี้เราก็ต้องมีรางวัลมามอบให้กันหน่อยขอรางวัลหน่อยค่ะทะดาน ขอมอบรางวัลให้กับคุณบิ๊กเจ้าของร้าน FIRSTFRAME นะคะ
เชิญเข้ามาชมสินค้าที่เว็บไซต์เรานะครับมีสินค้าให้เลือกมากมาย Ray-Ban Oakley มากกว่า 1,500 แบบเยอะที่สุดในประเทศไทย เดี๋ยวขอส่องดูหน่อยว่าแว่นแท้แว่นปลอม โอเค